สวัสดีค่ะ พี่เมย์จากช่อง Mathineehandmade นะคะ พี่แนะนำวิธีถักที่คาดผม ลายนี้นะคะ ลายนี้ถักจากลายกระดูกงูนะคะ ถักจากนิตติ้งนะคะ แล้วก็ใช้ได้สองแบบสองด้าน ด้านนี้จะเอาเป็นด้านหน้าหรือเป็นด้านหลังก็ได้นะคะ อีกด้านหนึ่งที่เป็นตรงท้ายทอย เราก็จับเย็บแล้วก็ใส่เป็นที่คาดโบ ด้านนี้ก็สามารถเอาเป็นด้านหน้าได้ ก็คือใส่ได้สองด้าน จะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้าก็ได้ ถ้าเอาด้านนี้เป็นด้านหน้าก็เป็นโบถ้าด้านนี้ด้านหน้าก็จะเป็นที่คาดแบบนี้ ใช้ได้สองวัตถุประสงค์นะคะสำหรับใช้หน้าร้อนนี้ วิธีถักนะคะ พี่มีบอกขั้นตอนการถัก ก็ดูคลิปให้เข้าใจก่อนลงมือทำนะคะ กดติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักได้เลยค่ะ แนะนำอุปกรณ์สำหรับถักที่คาดผมนิตติ้งชิ้นนี้นะคะ พี่ใช้ไหมพรมเส้นใหญ่เป็นไหมเหลือบนะคะ ยี่ห้อเกรซ ไหมที่สามารถทดแทนได้เป็นไหมพรมเส้นใหญ่ทั่วไปที่คุณสามารถหาซื้อได้นะคะ นิตติ้ง นะคะ พี่ใช้นิตติ้งหัวขนาด ห้า มิลนะคะ จะเป็นแบบสั้นหรือแบบยาวก็ได้นะคะ จะเป็นไม้สั้นไม้ยาว ไม้ไผ่ ไม้เซ็ตยังไงก็ได้นะคะ ขอให้เป็นหัว ห้า มิลนะคะ ใช้เบอร์เดียวค่ะ เข็มสอดนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ เรามาเริ่มลงมือถักกันเลยค่ะ เราจะเริ่มลงมือถักนะคะ โดยที่เราจะใช้วิธีการเริ่มต้นงานแบบปกติ เผื่อไหมแบบนี้อันที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เราจะเริ่มทั้งหมด ยี่สิบ ห่วงนะคะ ยี่สิบ ห่วง วิธีกะไหมนะคะ หลังจากที่ปล่อยหางยาวแบบนี้แล้วม้วนอย่างนี้ค่ะ ยี่สิบ ครั้ง สิบ นะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เราจะได้ขนาดของไหมที่เราเผื่อไว้นะคะ เอาไหมที่เราเผื่อนี้นะคะ วางด้านหน้า ไหมยาวอยู่ข้างหลัง เริ่มนะคะ เราจะเริ่ม ป้อนไหมเข้าไปนะคะ วิธีป้อน ตัวนี้พี่มีสาธิตไว้ที่คลิปวิดีโอในคลิปลิงก์นะคะ เราจะขึ้นทั้งหมด ยี่สิบ ห่วงนะคะ อันนี้ห่วงที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ห่วงที่สิบ ห่วงที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เราขึ้นยี่สิบห่วงนะคะ เราจะเหลือเศษไหมแบบนี้ พอเราขึ้นยี่สิบห่วงเสร็จแล้วงานเราจะถักพลิกกลับไปมานะคะ เรามาดูห่วงที่หนึ่ง ลายนะคะ ลายที่เราจะใช้ถักจะหารด้วยสามลงตัว เราจะถักลายกระดูกงูนะคะ โดยโดยถักพลิกกลับไปมา ห่วงแรกกับห่วงสุดท้าย ห่วงแรกนะคะ จะเริ่มต้นโดยการสลิดทุกห่วงทุกแถวนะคะ สุดท้ายห่วงนี้นะ จะจบโดยการถักนิด นั่นแสดงว่าห่วงที่ถูกใช้คือห่วงตรงกลางนะคะ เหลือสิบแปดห่วง นะคะ เรามาเริ่มถักแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่ง ห่วงแรกนะคะ เราจะสลิด เวลาสลิดนะคะ หลังจากที่เอาไหมใส่ไปในมือแบบนี้แล้วนะ ห่วงแรกสลิดแบบนี้ค่ะ เลื่อนห่วง ไหมอยู่ตรงนี้นะ สลิดนะคะ แล้วย้ายไหมไปด้านหน้า งานนะคะ จะเริ่มจาก yarn over นะคะ yarn over แบบนี้นะ อย่างนี้เรียก yarn over นะคะ ไหมอยู่ด้านหน้า สลิดค่ะ แล้ว K สองต๊อก มันจะเหลือสามเท่าเดิมนะคะ yarn over เอาไหมมาข้างหน้า สลิด K สองต๊อก yarn over นะคะ สลิด K สองต๊อก yarn over สลิด K สองต๊อก K สองต๊อกคือนิดสองห่วงพร้อมกัน yarn over สลิด K สองต๊อก นะคะ yarn over สลิด K สองต๊อก นี่นะคะ งานจะจบด้วยนิด อันนี้แถวที่หนึ่งนะคะ มาพลิกกลับ พลิกกลับหน้าตางานจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไป ห่วงที่หนึ่งสลิดค่ะ พอสลิดเสร็จแล้วปัดไหมไปด้านหน้า แล้วดูงาน นะ พอสลิดเสร็จแล้วนะคะ yarn over นะคะ สลิด K สองต๊อก yarn over นะคะ สลิด K สองต๊อก yarn over สลิด K สองต๊อก ลายจะมีอยู่แค่นี้นะคะ แต่อย่าลงผิดนะ yarn over ค่ะ สลิด K สองต๊อก yarn over สลิด เค สอง yarn over slip เค สอง งานจบด้วยการถักนิด พลิกกลับมาค่ะ เราจะถักด้วยลาย yarn over เอส แอล แล้วก็ เค สอง ต๊อกนะคะ พลิกกลับไปมาเราก็จะเห็นลายแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีคำนวณกันก่อนนะคะ เราวัดรอบศีรษะเราออกมา นี่นะ อันนี้เป็นเป็นรอบศีรษะพี่นะคะ วัดรอบศีรษะออกมาของพี่ได้ห้าสิบสามเซนนะคะ ได้กี่เซนลบออกห้านะคะ ของพี่จะได้สี่สิบแปด ช่วงแรกช่วงที่หนึ่งตรงนี้พี่ถักสิบเซน ช่วงที่เรากำลังถักอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการเบี่ยงช่วงนี้นะคะ ยี่สิบแปดเซน แล้วตอนที่ปิดงานเนี่ย ตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้ยี่อาจจะไม่ได้สิบเซนก็ได้ เพราะว่าเราจะเอาไปทาบกับศีรษะเราช่วงนี้นะคะ ช่วงสุดท้ายเนี่ยเพิ่มลดได้ แต่เรากะไว้ก่อนว่าเราจะทำสี่สิบแปด ทีนี้ถ้ารอบศีรษะของคุณตรงนี้ เลขไม่เหมือนพี่ก็ลบออกห้าแล้วแบ่งแบบนี้นะคะ ตรงที่ไม่ต้องเปลี่ยนก็คือช่วงที่หนึ่ง สิบเซน ช่วงที่สอง ยี่สิบแปดเนี่ย ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเลขนี้ เลขสุดท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักต่อนะคะ เราก็จะถักช่วงที่หนึ่ง อันนี้อยู่ช่วงที่หนึ่งอยู่นะคะ ถักช่วงที่หนึ่งพลิกกลับไปมาแบบนี้ให้ได้สิบเซนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำช่วงที่สอง ช่วงที่หนึ่งนี้นะคะ เราจะเอาไว้เย็บตรงท้ายทอยนี่ค่ะ สลิดนะคะ yarn over แล้วก็ เค สอง ต๊อก วิธีสังเกตลายนะคะ ตรง เค สอง ต๊อก มันจะ เค สอง ต๊อก ตรงที่ที่เป็นสองเส้นขี่กันแบบนี้ค่ะ yarn over นะคะ อย่าลืม yarn over สลิด เค สอง ต๊อก yarn over เอาใหม่ขึ้นมาค่ะ สลิด เค สอง ต๊อก ถ้าเราถักถูกลายเรามันจะ เค สอง ต๊อก ตรงที่เส้นไขว้พอดี yarn over นะคะ สลิด เค สอง ต๊อก yarn over นะคะ สลิด เค สอง ต๊อก yarn over สลิด เค สอง ต๊อก ปิดงานด้วย knit แล้วสันมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ปิดงานด้วย knit เริ่มงานด้วยสลิดนะคะ นี่นะคะ ตอนที่จะสลิดไหมอยู่ด้านบนเข็ม สลิดแบบนี้ นี่นะคะ ไหมอยู่ข้างหน้างานอยู่แล้วนะคะ แทงแบบนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ ไหมจะอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว yarn over สลิด เค สอง ต๊อก yarn over สลิด เค สอง ต๊อก ถักมาแบบนี้จนได้สิบเซนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำลายช่วงที่สองค่ะ ลายนี้ไม่ยากนะคะ ถักสนุกมือ แล้วก็เอาไปทำเป็นผ้าพันคอได้นะคะ ลายกระดูกงูนะคะ หลังจากที่เราถักงานนะคะ จนได้ความสูงตรงนี้สิบเซนนะคะ ต่อไปเราจะแบ่งงานออกเป็นอย่างละครึ่ง เราจะถักครึ่งเดียวก่อนสิบห่วงนะคะ ถักสิบห่วงสูงขึ้นไปยี่สิบแปดเซนค่ะ เวลาถักนะคะ ด้านที่อยู่ด้านขวามือสุดยังถักเหมือนเดิมคือสลิดนะคะ สลิด yarn over นะคะ ไหมอยู่ข้างหน้า เคสองต๊อก ถักแค่สิบห่วงนะคะ yarn over สลิด เคสองต๊อก สิบห่วงมันจะได้สามช่วงลายค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงแค่ช่วงลายอันนี้ เนี่ย ตามที่เราคั่นไว้นี้นะคะ ทีนี้ส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือตรงนี้ เราย้ายเข้าไป เอาไหมต่างสีนะคะ หาไหมต่างสีเพื่อพักไหมค่ะ ใช้ไหมต่างสีใส่ไปที่เข็มนะคะ แล้วย้ายห่วงพวกนี้ออก สิบห่วง นี่นะคะ ย้ายมาไว้ในไหมต่างสีนี้ก่อน พักไว้ก่อน มัดไว้ เดี๋ยวเราจะวนกลับมาถัก เราไปถักแค่สิบห่วงก่อนนะคะ นี่นะ พักมันไว้ ตรงนี้นะคะ มันจะจบสิบห่วงพอดี เพราะฉะนั้นห่วงนี้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องสลิดนะคะ ห่วงนี้จบด้วยนิด เฉพาะห่วงที่อยู่ริมเท่านั้นนะคะ ตรงนี้เวลาเริ่ม เริ่มแบบนี้นะคะ แทงเข้าไปด้านข้าง แล้วไหมจะอยู่ด้านบน แล้ว เค สอง ต๊อก นะฮะ yarn over สลิด เค สอง ต๊อก yarn over นะคะ สลิด เค สอง ต๊อก ตรงนี้จบด้วยนิด ด้านที่อยู่ด้านริมอะค่ะ ด้านที่อยู่ด้านริมจบด้วย เค สอง ต๊อก แล้วตรงนี้ต้องเลื่อนสลิดนะคะ ริมยังถักเหมือนเดิม yarn over สลิด เค สอง ต๊อก สลิดนะคะ เค สอง ต๊อก งานจะจบด้วย yarn over สลิด เค สอง ต๊อก มันจะแค่สิบห่วงนะคะ หมุนงานกลับมา ตรงนี้ เวลาสลิดสลิดแบบนี้นะคะ แล้วไหมจะอยู่ด้านบนเป็น yarn over พอดีเนี่ยค่ะ สลิดตรงนี้เป็น yarn over แล้วเราก็ถัก เค สอง ต๊อกได้เลย ถักแบบนี้นะคะ สูงขึ้นมา ทั้งหมด ยี่สิบแปด เซนค่ะ แล้วเราเราค่อยกลับมาถักฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ yarn over slip นะคะ แล้วก็ เค สองต๊อก ถักลายเดิมสูงขึ้นมาค่ะ หลังจากที่เราถักมาจนได้ความยาวตามต้องการนะคะ ของครึ่งแรก เราก็ย้าย ย้ายด้านนี้ เอามาไว้ในเข็ม แล้วเดี๋ยวเราจะวนกลับไปถักอีกด้านหนึ่งเหมือนเดิม เวลาเราวัดนะคะ เวลาเราวัดเรากะไว้ว่าเราจะถักยี่สิบแปด เวลาเราวัดใช้สายวัดวัดเนี่ย ให้เรายืด ยืดออกมาให้ได้ ให้ได้สามสิบแปดนะคะ ถ้าวัดโดยการหดแบบเนี้ย ตรงเนี้ยจะยาวแค่ยี่สิบสองเซนนะคะ เพราะมันยืดหยุ่นได้ ลายนี้ยืดหยุ่นมากนะคะ ขนาดก็กะเอาเท่าที่เราชอบนะคะ ตรงนี้เราก็ย้ายห่วงคืนค่ะ เวลาย้ายคืนเอามาให้ครบนะคะ ระวังอย่าลืมตัวที่เป็น ตัวที่เป็น yarn over นะคะ เราก็ดึงไหมออก ตรงนี้เราต้องต่อไหมค่ะ เราก็เอาไหมอีกด้านหนึ่งต่อเพื่อที่จะถัก เวลาถักถักด้านเดียวกันนะคะ ตอนที่เราเริ่ม เราเริ่มถักด้านนี้ เพราะฉะนั้นต่อไหมเข้า แล้วถักจากด้านนี้เป็นหลัก นี่นะคะ งานจะเริ่มจากด้านนี้เหมือนกัน ด้านริมถักเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมสลิดนะคะ มันจะสลิดคู่ เอาไหมอยู่ด้านหลังงานค่ะ แล้วเริ่ม ห่วงแรกสลิด นี่นะคะ ไหมจะขึ้นมาอยู่หน้างาน สลิดนะคะ เคสองต๊อกเราจะต่อไหมเข้าตรงกลางที่เราปลดตรงนี้นะคะ นี่นะ ต่อไหมเข้ามาค่ะ เพื่อถักต่อ เดี๋ยวค่อยเก็บชายนะคะ เหลือชายไว้ นี่ค่ะ เราถักต่อ ตรงนี้นะ เราก็เลื่อน เริ่มจากสลิดนะคะ slip yarn over K สองต๊อก yarn over slip K สองต๊อก yarn over นะคะ slip K สองต๊อก งานจะจบด้วย knit หมุนกลับค่ะ ห่วงที่อยู่ด้านริม ทำเหมือนเดิมนะคะ สลิดนะคะ yarn over slip K สองต๊อก ถักออกมาจนได้ความยาวเท่ากับเส้นนี้ค่ะ ถักสูงขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากที่เราถักอีกเส้นหนึ่งนะคะ จนได้ความยาวเท่ากับเส้นแรก เราจะจับสองเส้นมันไขว้กัน นี่นะคะ เส้นทางซ้ายคือเส้นที่เรากำลังถักนะ เส้นทางขวาคือเส้นที่เราจะเอาไปเชื่อม นะเราบิดอย่างนี้ บิดเส้นทางขวาขึ้นข้างหน้า นี่นะคะ แล้วบิดมันไปอีกรอบหนึ่ง นะคะ บิดอย่างนี้นะคะ แล้ววนมันไปข้างหลังอีกรอบหนึ่ง เส้นตรงนี้ที่เราเพิ่งถักเนี่ยค่ะ เราตัดไหมได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเชื่อมต่อ เวลาเชื่อมต่อพลิกกลับทางนี้นะ เชื่อมต่อโดยย้าย ย้ายห่วงตรงนี้ค่ะ ที่มันอยู่ที่เราพักไว้เนี่ย กลับคืนเข้ามาในไม้ ย้ายทุกห่วงนะคะ ระวังห่วงที่เป็นตัว yarn over จะหายนี่ค่ะ พอย้ายครบ พอย้ายครบเสร็จแล้วดึงไอ้เส้นเขียวนี้ออก ที่เราพักไหมไว้ตอนแรก หลังจากนั้นเราก็กลับไปใช้เส้นเดิมที่เราพักไว้นะคะ ถักต่อ งานมันจะบิดออกมาแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ บิดท่านี้ แล้วเราก็ถักต่อเหมือนเดิมค่ะ เริ่มจากตรงนี้ เวลาเราบิดออกมาวิธีสังเกตก็คือตรงนี้มันจะเป็นด้านสันเหมือนเดิมค่ะ ด้านสันเราก็สลิด ระวังห่วงเราจะหาย เคสองต๊อก yarn over slip นะคะ เคสองต๊อก เนี่ยงานมันจะกลับมาเชื่อม แล้วก็จบด้วยการถักนิดเหมือนที่เราถักมาตั้งแต่ตอนแรก งานมันจะบิดแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวพอเราถักนะคะ ได้สักช่วงหนึ่ง เราก็เอาตัวเนี้ยไปวนรอบศีรษะเรานะคะ ถ้าได้ขนาดตามต้องการแล้วเดี๋ยวเราปิดงานเพื่อจะเย็บต่อด้านหลังนะคะ งานตรงกลางจะบิดอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ถักไปเหมือนเดิม พลิกกลับ ห่วงแรกก็สลิป สลิปสอง yarn over เคสองต๊อก yarn over slip เคสองต๊อก ถักวนเพื่อเชื่อมงานนะคะ เดี๋ยวได้ขนาดตามต้องการแล้วเดี๋ยวเราเย็บค่ะ เย็บติดด้านหลังก็เสร็จแล้ว งานจะจบตรงนี้ด้วยนิดนะคะ ถักต่อนะคะ ถักได้อีกสักช่วงหนึ่งก็เอาไปทาบค่ะ หลังจากที่เราถักเชื่อมต่อมานะคะ งานเราจะลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงช่วงบิดจะอยู่ตรงกลาง นี่นะ แล้วเราก็เอาไปวนวนรอบศีรษะเรานะคะ ว่าเราใส่โอเคไหม ถ้าเราใส่พอดีแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ที่พี่บอกว่ายุบได้หรือขยายได้นะคะ เอาตามรอบศีรษะจริงเรานะคะ ทีนี้ถ้าเราได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราจะปิดงานค่ะ วิธีปิดงานนะคะ ก่อนปิดงานเรานับห่วงก่อนค่ะ ว่าห่วงเราครบตามจำนวนที่เราเริ่มไหมนะคะ อ่ะ แล้วเราก็ปิดงาน วิธีปิดนะคะ ตรงนี้ ห่วงแรกนะคะ สลิปนะคะ สลิปแล้วปัดไป ห่วงที่สองนิดค่ะ พอนิดเสร็จแล้วนะคะ ยกห่วงสองข้ามห่วงแรก นี่นะคะ นิดทีละห่วงค่ะ ยกสองข้ามหนึ่ง นิดนะคะ ยกห่วงข้างในนะคะ ข้ามห่วงแรก เป็นการปลดห่วงออกจากไม้นิดแบบง่ายนะคะ ระวังจะหลุดนะคะ จับดีๆ เนี่ยยกห่วงข้างในข้ามห่วงแรก ถักนิด ยกห่วงในข้ามห่วงนอก นี่นะคะ ปิดอย่างนี้ทุกห่วงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเย็บนะคะ ตอนที่เราปลดนะคะ อย่า อย่าตึงมือนะคะ ไม่งั้นงานมันจะรั้ง เราปลดอย่างนี้มาจนถึงห่วงแรกเลยค่ะ ห่วงสุดท้ายตรงนี้ แล้วเราก็ตัดไหม เดี๋ยวมาดูวิธีเย็บค่ะ นี่นะคะ ตัดไหมออกมา แล้วก็ดึงไหมออก เดี๋ยวมาดูวิธีเย็บสองฝั่งติดกันค่ะ วิธีเย็บติดกันนะคะ อันนี้เป็นด้านโชว์งานนะคะ เราจะเย็บโดยการที่สะกิดลายนะคะ เพื่อให้ลายตรงนี้มันต่อเนื่องกัน เราก็ดูว่า นี่นะคะ จับ จับตัวลายให้มันชนกันแบบนี้ แล้วเราก็สะกิดตรงนี้นะคะ ขึ้นมาสองแบบนี้ค่ะ เอามาเกี่ยวกับฝั่งข้างนี้ นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านโชว์นะคะ ตรงนี้เราก็สะกิดจัดลายให้ตรงกันนะคะ ตรงนี้ มาเชื่อมกับฝั่งทางนี้ นะคะ ตรงนี้ก็เชื่อมต่อเพื่อปิดนะคะ อันนี้เป็นด้านที่อยู่ตรงท้ายทอยนะคะ ด้านในลายมันจะชนกันแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะมันอยู่ตรงข้างใน เราก็เก็บซ่อนเศษไหม เก็บซ่อนเศษไหมตรงนี้เราก็สะกิดเพื่อให้มันต่อกันนะคะ อันนี้ซ่อนด้านในค่ะ ด้านนอกเมื่อกี้นี้เราแทงเชื่อมนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ที่คาดผม อันนี้อยู่ด้านหลัง ด้านหน้าเราจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เวลาเราใส่ ตรงนี้ก็จะคาดอยู่ด้านหน้า อันนี้ก็จะไปอยู่ตรงท้ายทอยเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ที่คาดผมนิตติ้งค่ะ ยืดหยุ่นนะคะ ตอนนี้จะยืดออกมาได้ประมาณห้าสิบสามถึงห้าสิบหกเซนนะคะ ใส่ได้นะคะ ยืดออกมา ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ อันนี้ถ้าถ้าเราจะใช้ด้านเดียวก็แบบนี้ก็สามารถเอาไปคาดผมได้แล้วนะคะ เป็นสำเร็จรูปได้แล้วนะคะ ทีนี้พี่จะให้หนึ่งชิ้นนะคะใช้ได้สองอย่าง นะคะ หลังจากที่เราเย็บตรงนี้ติดกันแล้วนะคะ เรามาทำที่คาด วิธีถักที่คาดก็ถักด้วยลาย ด้วยลายซิงเกิลปกตินะคะ ใช้เข็มหัวสี่มิลนะคะ สี่มิลก็จะเท่ากับเข็มทองสองหัวเบอร์เจ็ดทับศูนย์ เราจะเริ่มตรงนี้โดยการถักโซ่ เอาประมาณโซ่สี่ นี่นะคะ โซ่สี่ เอามือจับตรงโซ่สี่ ถักโซ่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ถัก ซิงเกิลค่ะ ถัก single crochet นี่นะคะ โซ่หนึ่งนะคะ พลิกกลับ แล้วแทงด้านนี้ค่ะ แทงโซ่ด้านบนนี้นะคะ นี้โซ่หนึ่งแล้วพลิกกลับนะคะ แทงโซ่ด้านบน แล้วถักซิงเกิล เราจะถักแบบนี้จนเอาสามารถเอามาคาดด้านหลังได้ เวลาเราจะพับตรงนี้เป็นโบนะคะ เราพับขึ้น แล้วแบบนี้ แล้วก็ลองเอาสายคาดคาดดูว่าได้หรือยังนะคะ เดี๋ยวถ้าสายคาดถักได้รอบตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาเย็บให้ดูค่ะ หน้าตาของที่คาดเราจะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ที่คาดแล้วนะคะ ตรงด้านล่างเก็บซ่อนเศษนะคะ เราจะเย็บติดกันกับโบโดยการใช้เข็มโครเชต์นะคะ จัดรูปโบนะคะ จับแบบนี้นะ พับเข้าหากัน พอพับเข้าหากันเสร็จแล้ว พับออกแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็เอาสายคาดเนี่ยคาด เราจะเย็บติดด้านในนี้นะคะ ดึงมาค่ะ เย็บติดด้านในโบนะคะ จับให้ดี เราจะแทงตรงนี้นะคะ ทะลุผ่านอีกฝั่งหนึ่ง แล้วดึงไหมเข้ามา ดึงผ่านค่ะ แทงจากฝั่งนี้มาทะลุ อีกด้าน แล้วดึงผ่าน สองแล้วนะคะ เชื่อมสามค่ะ เชื่อมสามแล้วล็อกตรงนี้ ล็อกอันริม กับอันริมให้ติดกัน ดึงผ่านอีกรอบหนึ่งแล้วตัดไหมค่ะ ตัดไหมเสร็จแล้วดึงออกมาแล้วเก็บซ่อนเศษ ทีนี้เราถ้าเราเก็บวิธีนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวตรงเย็บแล้วค่ะ เพราะว่าถึงจะเย็บไม่สวย ตรงนี้ก็สามารถบังได้แล้วก็เป็นโบสวยงามได้นะคะ ตรงนี้ก็เก็บซ่อนเศษไหม ทำสองด้านให้เชื่อมกัน นี่นะคะ เก็บซ่อนเศษไปตามลายค่ะ ตัดไหมนะคะ เราก็จะได้ที่คาดผลที่คาดผมนะคะ แล้วก็ใช้ได้สองด้าน ด้านนี้ใช้เป็นด้านหน้าก็ได้นะคะ ถ้าเป็นด้านหน้าฝั่งนี้ก็จะไปอยู่ตรงท้ายทอยนะคะ ถ้าเป็นด้านหน้าก็จะเป็นผูกโบแบบนี้ หรือจะกลับด้านกัน เอานี้เป็นด้านหลัง ฝั่งด้านหน้าเราก็จะเป็นตัวไขว้แบบนี้ เราก็ใช้ได้สอง สองแบบนะคะ ใช้ได้สองอย่างเลย ก็ลองเลือกใช้ดูนะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ